เปิดโปรแป๊บนึงใจเย็น
ไอ้เหี้ยน็อตมึงหัดมึงอย่าหัดตั้งแบบนี้เอ้ยมึงอย่าหัดปั๊มยาอย่างนี้นะ เขายืนหลงมายิงมึงไม่เกี่ยวนะเว้ยเตือนไว้ก่อนนะ
หัวหนึ่ง หัวสอง
อ๋อเพื่อนกู ไม่ตาย
หัวสาม
มาดิสุดท้าย
เอ้า อย่าอย่า
หนึ่งมึง หักกูไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจบเกมให้
มันยิงมึงแต่โดนกูไอ้คุย
<laughs>
คุย
Double kill.
ขอโทษ
พ่อกินปลาเปล่า
หัวหนึ่ง หัวอีกหนึ่งแม่งกูสับใส่เลยอะ
โคตรสุด
อ่ะหางกูอยู่เนี่ยอ่ะหางเนี่ย
ขอโทษนะน้องชาย
เนาะกูไม่ใช่กูสะทุน
ขอโทษนะน้องชายน่ากลัวน่ากลัวนี่คือตัวกูแตกนะ
มันเล่นแบบยืนดักอะไอ้เหี้ยบักเอ เห็นมันยืนดักเอาอะ
หัวหนึ่งหัวหนึ่ง เปิดยิงมันเปิดยิงมันสวยแตก
โคตรกระจอก
อัดตัวไป
งานเนี้ยโตร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ
Kill.
สวยไปเลย